สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot นั่นเองครับผม คลิปนี้ครับจะเป็นการมาพูดคุยถึงเรื่องกิจกรรมใหม่ครับผม นั่นก็คือกล่องสุ่มใหม่ที่เข้ามาฮะเจ้าคือตรงนี้เลยนะ กล่องสุ่มใหม่ที่เข้ามาครับ มีลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็เป็นกิจกรรมของวันตรุษจีนครับผม ซึ่งทุกครั้งเนี่ยที่มีกล่องสุ่มเข้ามาใหม่เนี่ยผมก็จะมาทำการวิเคราะห์แล้วก็จะมาทำการพูดคุยกันว่ากล่องไหนนะที่น่าสนใจและแต่ละกล่องนั้นมีอะไรดีหรือว่าอย่างไรนะครับผมเหมาะกับผู้เล่นแบบไหนเล่นใหม่ระดับกลางหรือระดับสูงนะครับผม เพื่อจะเป็นแนวทางในการลงทุนของสมาของเพื่อนๆเนี่ยที่มีกำลังในการเติมนะครับผมจะได้ลงทุนในการ แบบเป็นข้อพิจารณาว่าจะลงทุนกล่องไหนดีนะอะไรประมาณนี้ฮะส่วนผมเองนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องกล่องมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็มีหุ่นแล้วนะ เจ้าคลิปลี่ก็มีแล้วนะปืนกาโมร่าเองปืนขนาดใหญ่เองผมก็มีแล้วครับผมรวมถึงเจ้าลูชาดอร่าง limited ก็เช่นเดียวกันนะ นะครับก็มีแล้วนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เพื่อเป็นผลประโยชน์ครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับอย่างที่บอกระดับใหม่ระดับกลางครับเดี๋ยวเราไปดูเลยฮะว่ากล่องแต่ละกล่องเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจเหมาะกับใครยังไงนะครับผมปั๊บไปดูอ่ะเรามาดูกล่องแรกกันก่อนเลยครับก็คือกล่องหนึ่งร้อยครับรู้สึกจะเป็นหัวเงินนะอันนี้น่าจะเป็นสิงโตเงินหรือเปล่า นะเดาเอานะครับผมเพราะว่าน่าจะเป็นสิงโตเงินเราไปดูของในกล่องกันเลยครับผม ขั้นแรกเนี่ยจะมีปืนใหม่มาเลยนะครับผมเจ้ากาโมล่านะ แล้วตามมาด้วยเจ้านี่ครับโอโรชิเอยอิริบัตนะครับฟาฟเนีย ทั้งล่างปกติและล่าง limited แล้วก็จะมีเจ้าคูเอลโอโรชิด้วยฮะตามมาด้วยโมดูลใหม่ครับ Repair Amplify นะและคนขับต่างๆครับผมนี่ฮะ แล้วก็ชิ้นส่วนครับ แบบนี้เลยนะมีทั้งชิ้นชิ้นส่วนของหุ่นที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ นี่ฮะ ชิ้นส่วนที่น้อยที่สุดเนี่ยจะมีระดับห้าร้อยนะครับผมก็ ถือว่าน้อยนะทองสามร้อย โอเคฮะ พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็สามารถบอกได้เลยว่า กล่องนี้นะครับผม เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมหรือผู้เล่นที่ยังเล่นได้ไม่ไม่นานนะครับมีหุ่นที่ยังไม่ โอ พี นะ กล่องนี้ครับ จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสได้หุ่นต่างๆครับเจ้าพวกนี้เนี่ยได้มากขึ้นนะทุกคน เพราะว่าดูดิครับชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างมีราคาครับหมายถึงว่าค่อนข้างได้เยอะนะ นะครับในกล่องการันตีขอบสีแดงนี่คือกล่องมีโอกาสออกในกล่องการันตีครับขอบสีแดงนะแบบนี้ครับ นะ และมันก็มีหลายตัวฮะสำหรับเพื่อนๆที่สะสมชิ้นส่วนมาจากครั้งที่แล้วเนี่ย มาสานต่อจากครั้งนี้ได้นะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆมีโอกาสที่จะได้หุ่น โอ พี พวกนี้นะครับผม หรือหุ่นเมตานั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นโอโรชินะครับ หรืออิริบัส หรือเจ้าฟับเนียเอง ล้วนแล้วแต่เป็นหุ่นที่บอกได้เลยว่า โอ พี มากๆนะ กล่องนี้ครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจครับ ของระดับนะครับ มือ มือสมัครเล่นครับ มือใหม่นะครับ หรือระดับกลางนะครับผม มาเป็นตัวเลือกได้นะ โอเคฮะ สำหรับกล่องละหนึ่งพันครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบกันบ้างนะ น่าจะเป็นสิงโตเงินครับ สิงโตเงินนี่บอกได้เลยว่าแหม่แค่เห็นรางวัลในขั้นแบบว่าการันตีก็ยี่สิบเก้ากล่องกันเลยนะ ก็เรียกได้ว่าหนักหน่วงครับ ดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวนะ ยี่สิบเก้ากล่องครับ แต่พอเข้ามาดูด้านในฮะ บรรจุไปด้วยของใหม่ครับ นั่นก็คือเจ้าเครปรี่ครับ ฮาปี้ฮะ ไซเลนครับ ตามมาด้วยปืนครับ สมุทท่า แล้วก็เจ้า อ่า ลาด ลาดดอนะ ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะ ลาดดอครับ นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนของเจ้าหุ่นยนต์แล้วก็ปืนต่างๆฮะ เริ่มต้นที่ ห้าพัน กันเลยทีเดียวฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นชิ้นส่วนที่มีระดับสูงมากๆครับ ชิ้นส่วน ห้าร้อย เนี่ยไม่มีเลยนะทุกคน เออ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ยทุกคนพิจารณาได้เลยว่านะครับ การที่เราจะได้หุ่นใหม่ๆทั้งสามตัวนี้มีโอกาสอย่างมากนะ โดยเฉพาะเจ้าไซเลนกับเจ้าฮาปี้ฮะ บอกได้เลยว่ามีโอกาสได้สูงมากๆนะ ยิ่งครั้งที่แล้วเนี่ย ทุกคนเก็บชิ้นส่วนไว้บ้างแล้วเนี่ย พอมาเจอครั้งนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแหม่นี่ครับ ของเกลือเกลือที่ทุกคนชอบพูดว่าเกลือเนี่ยแทบจะไม่มีนะ นะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนน้อยสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน กันเลยทีเดียวนะครับ เหมาะกับใครฮะ บอกไว้ก่อนเลยว่ากล่องนี้ฮะ ถึงจะดูเหมือนง่าย แต่ไม่น่าจะง่ายครับ เพราะฉะนั้นมันต้องเหมาะกับระดับกลางขึ้นไปครับ ถึงระดับสูงนะ ที่จะเอาหุ่นใหม่ๆมาใช้นะ แสดงว่าแต่ละคนนั้นต้องมีหุ่นที่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีหุ่นที่ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะมาลุ้นรับของใหม่ๆแบบนี้นะ ถ้าเริ่มต้นใหม่เนี่ย ก็คงจะต้องลงทุนกันนิดนึงนะครับ คงไม่จะทำไม่ได้กันง่ายๆนะครับ แต่ก็ถือว่ามันก็ถ้าอยากได้หุ่นใหม่จ๋าเลยเนี่ย ก็ ก็แล้วแต่ใจพวกคุณนะฮะ ก็ต้องพิจารณาเอาเองนะครับ เพราะว่าเจ้าหุ่นพวกนี้ครับ ต้องพูดตามตรงเลยว่าคุณต้องอัปเกรดอยู่ในระดับสูงจริงๆฮะ มันถึงจะส่งประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ นะครับ ผมพูดไว้แค่นี้แล้วกันนะ เดี๋ยวจะหาว่าแบบนั้นแบบนี้ครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าหุ่นทั้งสามตัวนี้ครับ กับปืนใหม่เนี่ย คุณต้องอัปเกรดให้ถึงจุดระดับที่เรียกว่าค่อนข้างสูงเลยฮะ ถึงจะเห็นประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ rank ที่ทุกคนอยู่ด้วยนะ ถ้าคุณอยู่ rank ล่างๆหรือยังไม่สูงมากเนี่ย มันก็โอเคฮะ ถ้าคุณได้ไปก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีครับผม ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบทำมาเพื่อรับของใหม่กันแบบเต็มๆเลยครับผม ต่อไปฮะ เรามาดูกล่องสองร้อยกันบ้างนะ ว่าจะเป็นยังไงครับ กล่องสองร้อยเนี่ยบอกได้เลยว่ามันมีของใหม่อยู่แค่ไม่กี่อย่างนะทุกคน ก็มีแค่คนขับครับผม คนขับอย่างน้องเนียน ผมผมเรียกน้องเนียนแล้วกันนะ N I N A ผมไม่รู้ว่าเขาอ่านว่ายังไงนะครับ แต่ผมเรียกว่าน้องเนียนแล้วกันนะ เป็นลักษณะเป็นเหมือนเจ้าหญิงมังกรครับ แล้วก็เจ้านี่เลยครับผมหยางลี่ครับ เขาเรียกว่าหยางลี่โฉมใหม่ฮะ หลังจากได้เลื่อนยศกลับมานะ มีผ้าคลุมมีใส่เครื่องราชมาเลยครับ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับ ในระดับสุดยอดนะ นะครับกระสุนของเจ้าไซเลนและเจ้าฮาปี้ครับ จะสามารถทะลุโล่ของศัตรูได้นะ ในขณะที่เปิดใช้ความสามารถนะครับ ก็เรียกได้ว่าแจ่มแมวกันเลยทีเดียวฮะนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ไม่แพ้กันครับ อย่างที่บอกฮะ ก็ทำให้เพิ่มเกี่ยวกับเรื่อง damage ครับนะ ได้รับพลังโบนัสครับ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าใช้เองนะ แต่ถ้าเกิดมีความสัมพันธ์กับเพื่อนโยงใยกับเพื่อนได้ครับ เปิดใช้กับเพื่อนเนี่ยจะเพิ่มถึง สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวฮะ ซึ่งในตัวของเจ้าเอ่อเครปลี่นั้นมันก็บวกอยู่แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากมายครับ บรรจุไปด้วยลูชาดอโฉมใหม่ฮะ นี่ครับ ลูชาดอโฉมใหม่ครับ นะ มีมือยื่นออกมาข้างหน้าครับ แต่ดูไม่ออกว่าจะเป็นสิงโตหรือเปล่า แต่ก็น่าจะใช่ฮะ เหมือนสิงโตครับ แล้วก็ยานแม่ฮะ โอไลออนครับ ยานแม่โฉมใหม่ของเรานั่นเองนะ สร้างความเสียหายกับไททันครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวฮะ ดุเดือดฮะ บอกได้เลยครับ แล้วก็ปืนครับ บาซิลิสใหม่ครับ ซินเดอร์ใหม่ครับ เป็น limited แล้วกันนะ อย่าเรียกว่าใหม่เลย เรียกว่าเป็น limited แล้วกันนะ ก็สรุปได้เลยว่ากล่องละสองร้อยเนี่ย ก็เหมือนกับเป็นกล่องมาเสริมครับ สำหรับคนที่แบบแบบเหลือๆ แบบสบายๆครับ นะ อยากได้ตัว limited อย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกได้ว่ามามองกล่องนี้ได้ครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเหรียญสองร้อยเนี่ยปกติมันหายากยากครับ นะ ผมใช้คำแบบนี้นะครับ มันหายากยาก กล่องสองร้อยเนี่ยในสถิติการเปิดของผมเนี่ย เปิดได้น้อยกล่องมากๆครับ เปิดได้ไม่กี่กล่องนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะไปหาจากไหนได้มากมายนะ นอกจากสายเติมฮะนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะ ถ้าคุณอยากได้คนขับใหม่ๆนะครับ อยากได้ตัวที่เป็น limited คุณก็มาเลือกกล่องนี้ครับ เพื่อความเขาเรียกอะไรอ่ะ เพื่อความหล่อความเท่โดยเฉพาะครับนะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้นะครับ หุ่นดีๆไปเล่นนะ โดยที่ยังไม่มีหรืออยากได้เพิ่มก็กล่องแรกเลยครับ กล่องละหนึ่งร้อยครับ รับรองเลยว่าถูกใจแน่นอนนะนะครับ นี่ครับแบบนี้นะฮะ หุ่น meta โอ พี ทั้งนั้นครับ ส่วนกล่องที่สองครับ อย่างที่บอกสำหรับคนที่มีและมีหุ่นพวกต่างๆนานามาหมดและอยากได้หุ่นใหม่ก็นี่นะครับ กล่องนี้ฮะ มาลุ้นรับเจ้าเครปรี่กันนะครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็มาสาธยายซะมากมายก่ายกองขนาดนี้เลยนะ เพื่อเป็นย้ำอีกทีนะครับผมมันก็เป็นความคิดส่วนตัว เพื่อจะจะมาประกอบความคิดนะครับ การตัดสินใจนะครับในการเลือกเล่นในการเลือกทำภารกิจในการเติมของทุกคนครับนะ เพื่อทุกคนนั้นมีแนวทางนะครับ ดูซิว่าเออเป็นยังไงเหมาะไหมใช่หรือเปล่านะครับ จะได้เล่นเกมไปอย่างสนุกสนานครับผม โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มาช้าอีกเหมือนเดิม แต่ไม่เป็นไร มาช้าแต่ไม่เป็นไรครับ ขอให้มีใจก็ยังมา อุ้ยมั่วหรือเปล่าไม่ทราบ คลิปนี้ผมก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับผม